ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะ vlog รีวิวสภาพตัวเองตอนนี้คือเพิ่งตื่นนอนมาได้ประมาณสองชั่วโมงกว่า ก็ยังไม่ได้ไปไหนยังอีเหละเขอะขระอยู่ วนๆแถวๆเนี้ยเออนะคือคือเราอ่ะไม่ได้ลงคลิป YouTube นานมาก ประมาณเดือนหนึ่งได้หรือเปล่าเออนั่นแหละ ก็เลยอ่ะเรามีคลิปอยู่คลิปนึงเป็นคลิปแบบ vlog สั้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือเราอะกะว่าเอาลงใน Facebook เออถ้าใครยังไม่ได้ตาม Facebook ตักอะไปติดตาม Facebook ตักได้นะเพราะบางทีแบบเราก็แบบไปอัปเดตใน Facebook ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างงี้เนาะหรือไม่ก็ ไอ จี เออนั่น anyway ก็มีคอมเมนต์บอกว่าเอออยากดูคลิป vlog ยาวๆของเราอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงกันเราคิดถึงเหมือนกันแบบก็หายไปเลย <laughs> เดี๋ยวนะ มีความแบบ สภาพตอนนี้มันเรียวเกินไปปะวะ คือแบบหน้าไม่ได้ล้างฟันไม่ได้แปรง <laughs> ถ้าไม่สนิทกันจริงๆไม่บอกนะว่าแบบสภาพมันคือแบบเรียวมาก anyway เราก็เลยอ่ะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย vlog เลยแล้วกันไม่รู้ว่าจะมีสาระอะไรหรือเปล่าแต่ก็เผื่อแบบทุกคนอยากเห็นนู่นนี่นั่นแล้วบวกกับว่าวันเนี้ยมันเป็นเอ่อวันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่คือวันก่อนคริสต์มาสอะคริสต์มาสอีฟเออแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นคริสต์มาสอะไรเงี้ยเอ่อ plan ไม่ได้จะไปไหนเพราะว่าโอไมครอนนะคะคือสายพันธุ์ใหม่มันก็มาจ่อที่หน้าบ้านคริสต์มาสก็เลยไม่ได้แบบไป celebrate กับใครและตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือกำลังจะตัดคลิปทุกคนโน่นแล้วก็ดู YouTube ไปด้วย <laughs> คือตักดู YouTube เอ่อคลิปที่เขาแบบอะไรนะรีวิวเซตกล้อง Sony แซด วี อี สิบ น่ะเออคือเราอะซื้อกล้องมาใหม่จะบอกว่าใช้ไม่เป็นน่ะเนี่ยตัวเนี้ยนะคะเวลาจะซิงค์เข้าใน iPad อะยังทำไม่ได้อะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร format ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็ก็คือไม่ได้
โอเคทุกคนก็ไปแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหน้านิดหน่อยเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะนั่งตัดคลิปแป๊บหนึ่งเนาะ
เพราะว่าถ้าใครดูคลิปเปิดกล่องลิปสติกของเราก็
ทุกคนตอนนี้อยู่ในรถนะคะ ก็จะไป แอคมี่ ก็คือสามีจะไป เอ่อ pharmacy นะคะ แล้วก็นางจะไปซื้อของนิดหน่อยเนาะ แล้วก็มีขยะเต็มรถเลย เอาขยะไปทิ้งก่อน แล้วเดี๋ยวคิดว่าขากลับมันคงจะมืดกว่านี้อีกนิดนึงนะ เขาจะได้แบบเปิดไฟกัน แล้วมันจะได้แบบเห็นอะไรสวยๆ แต่ไม่รู้ว่ากล้องมันจะแบบจับความสวยได้แค่ไหนอะนะ เออ อู้พระอาทิตย์กำลังตกนะจ๊ะ ตรงนู้นเลย วิวิวก็ดีอยู่นะ เอ๊ะ มันน่าถ่ายรูปนะเนี่ย แต่ว่าแบบย้อนแสงนิดนึง เออ นั่นแหละ ให้ดูวิวสวยๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะจ๊ะ ดูดีเนาะ แต่ซูมได้แค่เนี้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดู เอ่อ คริสต์มาสไลท์นะคะ ก็คือเป็นการตกแต่งบ้านช่องของเพื่อนบ้านแถวนี้นะคะ <laughs> ซึ่งบ้านเราไม่มี ไม่ได้แต่ง <laughs> อู้มีแสงไฟเล่นอย่างนี้ด้วย น่ารักอ่ะ นู่นนู่นนู่นมีมิกกี้เมาส์ข้างบน เออ นี่เก๋ดี อู้บ้านหลังนี้สวยทุกคน คือแบบไม่ต้องใช้สีสันอะไรเยอะอะ ขาวๆนี่ก็สวยแล้ว
The blue up there.
อีชีฟ้า เห็นไหม นี่ก็สวย ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ เพิ่งไปอาบน้ำมานะคะ แล้วก็จะมาลงสกินแคร์นะคะ สรุปแล้ววันนี้ก็คือตัดคลิปไม่เสร็จนะจ๊ะ <laughs> ดึงดึงดึงก่อนอื่นเลยก็จะลงโทนเนอร์นะคะ ตอนนี้ตักใช้โทนเนอร์ของ Elemis อยู่นะคะ อันนี้เป็นแบบขวดที่สองแล้วนะคะ เป็น Soothing Apricot Toner Calming Facial Toner เนี่ยนะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยน้ำตบนะคะ อันนี้เป็น The Treatment Lotion ของลัมเมนะคะ ใช้มันนานมากแล้วอะ ไม่หมดสักที เพราะแบบเราจะใช้แค่ตอนช่วงหน้าหนาวไง เออ ใช้มานานมาก ก็จะเป็นน้ำแบบ เป็นน้ำน้ำแต่มีความแบบข้นหน่อยอะไรเงี้ย ตบเข้าไปให้ความชุ่มชื้น ทุกคนจะบอกว่าเรามีความแบบ happy กับผิวเรามากเลยนะตอนเนี้ย เออ ดูดิ ดูความละเอียดใดๆ ความใสใดๆ เออ happy ถัดมาจะเป็นเซรั่มของ โรสโก ทุกคน เลอออกซี่นะคะ Whitening เอ่อ เซรั่มนะคะ Correct Dark Spot นะคะ Timeless Skin Youth ที่เราเคยพูดถึงไปแล้วในพาทัวร์สกินแคร์ของเราอะ เออ แต่ตอนนั้นคือเราเพิ่งลองใช้ได้แค่ไม่กี่วัน แต่ตอนนี้เราสามารถบอกได้แล้ว ว่าอย่างไร เนื้อเขาเบามาก แล้วก็ซึมเร็วมาก มากมากมากจริงๆ ดูดิ พอลงไปเห็นความแบบ ความ glow ป่ะ เออ ต้องจะหยดสามหยดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นวดเลย ระวังนะเวลาใช้หลอดหยดอย่างเงี้ย อย่าเอาหลอดอะ อย่าให้ปลายหลอดโดนผิวหน้านะคะ เพราะเดี๋ยวแบบพอเราเอากลับเข้าไปในขวดเหมือนเดิมมันก็แบบเชื้อโรคทุกคนนะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ เอ่อ รอยด่างดำ รอยสิว กระชับรูขุมขน พวกฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่วย ช่วยทำให้แบบจางลงได้นะคะ ที่เราเคยบอกไปเราสั่งน้อง เอ่อ มาเพื่อทดลองใช้ใช่ปะ ลองไปลองมา แล้วก็กินคู่กับคอลลาเจนของโรสโกอ่ะ เนี่ย สาคนะตัวเนี้ย อืม น้องปลานะคะ คือได้ผลดี ก็คือมีความ happy กับผิวกับใบหน้า มันไม่ใช่แค่ใบหน้าอย่างเดียว คือมัน มันไปหมดเลยอะทุกคน เออ ยังไง ยังไง จนตอนนี้ก็ขายเอง ขายเองบอกเลย แล้วสองตัวนี้เป็นคู่จิ้นที่แบบ เราโคตรจะ love เลยอะ ทุกคนสังเกตหน้าสดของเราดิ เมื่อก่อนนะ อย่าเอาปีที่แล้วง่ายๆเลย ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปหน้าสดของเราเมื่อปีที่แล้วอะ ถ้าทุกคนดูที่ตาของตักอะ ตาจะแบบว่า แบบดูบหน่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม เออ แล้วก็คือหน้าไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยสดใสขนาดนี้ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ happy เดี๋ยวพูดมากก็ว่าเราขายของ แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบจริงๆอะ ทุกคนมันไม่ work กับเราจริงๆ เราก็จะไม่พูดไม่อวยนะ เออ เอาตรงๆ เอ่อ ถัดไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เสร็จ เดี๋ยวแบบหน้าแห้งเกินไปมันจะไม่ได้ผล อ่ะเดี๋ยวขอลง eye cream แป๊บหนึ่ง eye cream ก็จะเป็นตัวเดิมนะคะ eye cream จะเป็นตัว Black Tea ซึ่งก็ยังคงอ่านไม่ได้เหมือนเดิม เออ eye cream ตัวนี้ก็ชอบนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดรอยคล้ำใต้ตา ตัวนี้เป็นเอ่อครีมนะคะของ โรสโกลด์ เหมือนกันเป็น Secret Forest Cream ตัวนี้จะเป็นครีมที่พอนวดลงไปกับผิวอะทุกคนมันจะแตกตัวเป็นน้ำ ให้ความชุ่มชื้นหน้าฉ่ำโกล เออ ได้ๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ คือของเขาดีแล้วก็ใช้ส่วนผสมดีผลิตจากโรงงานที่ดีมีคุณภาพ เอ่อ มีมาตรฐานรับรอง แต่จะบอกว่าสองคู่จิ้นนี้ใครมีปัญหาฝ้ากระหรือแบบหน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ย แก่ จัดสองตัวนี้หลังไมค์ตักได้ ตัวคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้แบบเพิ่งจะกินกระปุกแรกนะ อันนี้กระปุกที่หกแล้วนะทุกคน เออ กินมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ กินจนต้องขายเนี่ย ขอลงรีบ ลงอันนี้หน่อย แต่คืนนี้ขอพิเศษอย่างหนึ่งคือเราจะนวดหน้าเนาะ ก็จะใช้ออยล์ของ L'Occitane นะคะ โอ้ย เหมือนว่าจะหยดเกิน ใช้ออยล์ออยล์ออยล์หน่อย สั่นละจ้า สั่นละจ้า ได้ยินเสียงปะ เออ เราก็จะมานวดขึ้น ทุกคนอายุเรามากขึ้นแล้ว เราก็ต้องแบบดูแลนิดนึงอะนะ แล้วก็เลขสี่แล้วอะ แต่เลขสี่แล้วแบบ ผิวได้อย่างนี้ก็คือเจ๋งแล้วเว้ย จบแล้วทุกคน มีแค่นี้สกินแคร์ ส่วนตอนเช้าอ่ะก็คือใช้เซตเนี้ยเหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะ ตักจะใช้มอยเจอไรเซอร์ของ Fenty Skin อ่ะ อืม เดี๋ยวว่าแล้วก็คือจะนอนแล้วแหละ ก็กินคอลลาเจนก่อนนะคะ น้องปลาของดิฉัน โอ้ย กินวันละเม็ดก่อนนอนก็พอ คือกินได้แบบ หนึ่งถึงสอง เม็ดแบบนี้เลยนะคะ อืม ก็ต้องยอม <laughs> กินตั้งเยอะ คืนนี้ดิฉันต้องห่อของขวัญคริสต์มาสให้กับสามี เฮ้ยลืมไปเลยอะ การ์ดก็ยังไม่ได้เขียน พูดดังไม่ได้ เนี่ย การ์ดเนี่ยซื้อมายังไม่ได้เขียนเลยทุกคน แล้วฉันจะพูดเบาทำไม เพราะว่าสามีเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
โอเคทุกคนไปเอาของมาแล้ว สิ่งที่ คือ บอกได้เนาะ บอกทุกคนได้เนาะ เพราะว่า สามีไม่รู้ว่าเราซื้ออะไรให้ใช่ไหม ทุกคนห้ามไปบอกเขานะ คือเครื่องนวดเท้านั่นเองนะคะทุกคน นี่ใหญ่มากแม่ ก็ซื้อมาจากใน Amazon นะ เออ ก็ดูรีวิวเอาว่าแบบ เออ เป็นยังไงแบบ เขาชอบกันไหมให้กี่ดาวอะไรเงี้ย แล้วจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่มีกระดาษห่อของขวัญที่ ที่เหลือแล้ว มีแค่อันเนี้ย เออ แล้วเป็นสีม่วง ก็ได้อยู่เนาะ สีม่วงของขวัญให้ผู้ชาย ก็ได้แหละ คือถ้าเกิดนางเปิดประตูเข้ามานี่ก็คือจบเลยนะ ล็อกประตูแล้วกัน ยังไงก็ได้แหละมั้ง ไอ้นี่ไปไหนอะ สกอตเทปอะ โอ้ อยู่นี่ โอเค วันนี้อยู่ทั้งวันก็คือ นึกไม่ออกเลยนะ ว่าแบบโอ้ยไม่ของขวัญดีกว่า เออ เมื่อวันก่อนสามีถามว่า ยูอยากได้อะไรเป็นของขวัญคริสต์มาส ให้ทายว่าตั๊กตอบสามีว่าอะไร ไม่ต้องทายละ เฉลยเลย เราบอกสามีว่า ปีนี้ฉันไม่เอา ฉันไม่อยากได้ของขวัญ สวยปะ เฮ้ย เราควรจะบอกว่าเราอยากได้รองเท้าผ้าใบของไนกี้ปะวะ เออ ไปบอกเขาทำไมว่าไม่อยากได้อะไร คือบางทีทุกคนผู้หญิงอะบอกว่าไม่อยากได้อะไรหมายความว่าซื้ออะไรให้ฉันก็ได้หรือเปล่า เออ เฮ้ย แต่เรา เราพูดจริง ที่ว่าเราแบบไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย เราพูดจริงๆนะ เราไม่อยากได้อะไร เพราะว่าสิ่งที่เราอยากได้ เราก็แบบซื้อเองหมดแล้วอะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปหาที่ซ่อนนะคะทุกคน แล้วก็ Merry Christmas ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นวันคริสต์มาสแล้ว เราก็แต่งหน้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเอาของขวัญ ไปให้สามี แต่ว่าขอเก็บโมเมนต์นั้นไว้ส่วนตัวแล้วกันเนาะ คือคริสต์มาสนะทุกคนเราก็จะรอให้แบบ เออ มันต้องมีแบบหิมะตกวันคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ หรือถ้าไม่ตกก็คือมันต้องแบบอากาศเย็นๆหนาวๆอะไรอย่างงี้ แต่ ฝนตก ฝนตกข้างนอกเปียกเฉอะแฉะ ยังไง ใดๆก็คือเดี๋ยวตัดภาพไปวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้ใดๆก็คือเราจะต้องไปช้อปปิ้ง Morning ทุกคน วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ
จะได้ออกจากบ้านสักที แล้ววันนี้คือแบบแดดดีมาก แดดแรงมากก็คือเนี่ย ดูดิ <laughs> ต้องต้องปิดม่านไว้เลยนะ เออ โอเค ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ สิบเอ็ดโมงแล้ว คือห้างอ่ะเปิด สิบเอ็ดโมง ตอนแรกเราก็แบบ เฮ้ย อยากไปตอนที่แบบห้างเปิดเลย เพราะว่าจะได้ไม่ไม่มีคนเยอะอะไรอย่างนี้ ก็ยังมีความกลัวโอไมครอนอยู่นะคะ สรุปก็คือตื่นสายทุกคน เออ เดี๋ยวขอแต่งหน้านิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวจะออกไปเลยแล้วกัน เออรีบไปรีบมา รู้สึกขี้เกียจแต่งหน้ามาก งงปะ คือจะออกจากบ้านแต่ว่าขี้เกียจแต่งหน้า แต่เมื่อวานนี้คืออะไร อยู่บ้านทั้งวัน แต่งหน้าจัดเต็มมาก ความพอดีอยู่ที่ไหน ไม่รู้คลิปนี้จะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าอ่ะทุกคน เออ ดูดูกันไปก่อนแล้วกันนะ เราไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำอะไรที่แบบมันน่าตื่นเต้นอ่ะ เออ ชีวิตวันหยุดก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยแบบ lay back ไม่อะไรมากมาย ไม่ต้องปาร์ตี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เมื่อก่อนตอนแบบยังเป็นวัยรุ่นก็คือแบบเฮ้ยไม่ได้ฉันต้องปาร์ตี้ วันศุกร์เสาร์นี่คือต้องแบบ ตะลึงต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 ึง <laughs> ชีวิตตอนนั้นอะเนาะ ก็ไปได้แล้วนะเนี่ย เออ ใต้ตรงใต้ตาก็ไม่ได้คงไม่ได้คล้ำอะไรอะทุกคน ความผิวก็คือ เออ เผย เอาเป็นว่าแดดขนตา มีคิ้วมีขนตาก็ไปได้แล้วปะ แล้วก็ลิปอีกนิดนึง แต่เดี๋ยวก็ใส่แมสนะ มีความรู้สึกว่ายังไม่ตื่นเท่าไหร่ เพราะยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะคะ ขอนิดนึงนะคะ อันนี้คือ อันนี้เป็นของ Fenty Beauty นะ แปรงอยู่ไหนวะ เราชอบใช้กับแปรงแบบหัวอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย Stippling brush นิดนึง จะทาลิป Bobbi Brown นะคะ Jelly Clutches เบอร์ห้า Papaya โทนส้ม ทุกคนดูดิ ชอบอะมันแบบ มันมีความอารมณ์ ว่าไปแล้วมันก็คล้ายๆแบบเป็นลิปทินด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ติดทนเท่าลิปทินขนาดนั้น จะแบบให้สีนิดหน่อยอะไรเงี้ย บางทีเราก็ลงอย่างเงี้ย เป็นพื้นไปก่อนใช่ปะ แล้วเราก็จะตามด้วยพวก เอ่อ อะไรนะ เอ่อ พวก ลิควิด ลิปสติก อะไรเงี้ย อันนี้เป็นของโจวีน่านะคะ เบอร์ศูนย์เก้า พอแล้วแค่นี้แหละออกจากบ้านได้แล้ว เพราะว่า สิบเอ็ดโมงสิบสี่ แล้วมัวแต่เมา โอเคทุกคน outfit ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ใส่เสื้อสเวตเตอร์นะคะ สีขาวเนาะ ก็มีความอุ่นอยู่แล้วก็พันผ้าพันคอ ใส่เป็นเลกกิ้งนะ คือมันไม่เชิงเลกกิ้ง มันเป็นแบบเลกกิ้ง pants จ้ะทุกคน เออ แต่ว่าไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นี้นะ <laughs> อันนี้เป็น slipper ใส่ในบ้านนะคะ โอเค ไป ออกจากบ้านกันดีกว่า ทุกคนป้ายเซลล์มันเป็นอะไรที่แบบอันตรายมากเลยอะ ทุกคนแล้วเราก็เจอนะคะ อ่า เข้ามาเจอเลย นี่แหละรองเท้าที่เราจะมาซื้อนะ อะไรคือการใส่รองเท้าสีขาว แล้วมาซื้อรองเท้าสีขาว ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แต่คู่นี้ก็น่ารักว่ะ ดูดิ มีสีน้ำเงิน ไม่อยากอยากได้ขาวล้วน เอ้ย ทุกคน อันนี้ก็คือลดราคาเหลือเจ็ดสิบเก้าเก้าเก้า รุ่นนี้ก็ดีนะ เออ นี่ก็สวยว่ะ สรุปได้มาแล้วทุกคน นี่อยู่ในถุง ร้านที่เข้าไปซื้อก็คือร้านแชมป์นั่นเองนะคะ ตรงนู้น โอเค เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว <gasps> ไปไหนต่อ ก็ยังจิตใจก็ยังแบบว่าวกวนวนเวียนอยู่กับ เอช แอนด์ เอ็ม เข้าดีไม่เข้าดี ไม่เอาดีกว่า คน ร้านเนี้ยเราก็ชอบอ่ะ Hollister อ่ะ แล้วเขาก็เซลล์ด้วยอ่ะ ยังไง เนี่ยแหละ คือแบบไม่อยากจะมาช้อปปิ้ง เพราะว่ามันหยุดไม่ได้ โอ้ย อ่ะ เข้าไปดูหน่อยก็ได้ นิดนึง นิดนึง จะบอกว่าชอบผ้านี้มากเลยอ่ะทุกคน กางเกง sweatpants อ่ะ นุ่มมาก ดูดิ มันน่าจะใส่สบายมากๆเลยอ่ะ เออ ยังไง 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 คือเราอ่ะ ชอบ hoodie เฮ้ย อันนี้ก็คือดี มอนเทนา เท่ๆ ทุกคนมันแบบผ้าดีอ่ะ มันนุ่มอ่ะ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไม่เอา เดี๋ยวขอเลือกแป๊บนึง ไม่เดินนาน โอเค เดี๋ยวตั๊กจะไปที่ Cheesecake Factory นะคะ จะไปซื้อขนมหวาน ชีสเค้ก เสร็จแล้วก็จะไปซื้อกาแฟ แล้วก็กลับบ้าน โอเค แค่นี้พอ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบ ละลายแน่ ละลาย
ทุกคนมาถึงบ้านแล้วก็จอดรถเรียบร้อย สิ่งที่ได้มานะคะ ก็คือได้ขนมแบบ pretzel แบบนี้เป็น bite เนาะ แล้วก็กาแฟของเรามาเกียโต้นะคะ และเดี๋ยวจะให้ดูใจนำเหนอสิ่งนี้มากก็คือ Cheesecake Factory เอ่อ อันนี้เป็น key lime นะคะ ที่ตักชอบมากเลยอ่ะ ก็คือวิปครีมนั่นเองทุกคน คือวิปครีมดีมากส่วนอันนั้นจะเป็น Toasted Marshmallow S'more นะคะ ก็ซื้อมาสองอัน ถามว่ากินกับสามีหรอ ไม่ใช่ สามีไม่กินชีสเค้ก สองอันนี้ก็คือของเราผู้เดียว แต่เพียงผู้เดียวทุกคน อ่ะ ในถุงนี้ทุกคนที่บอกว่าได้กางเกงมาสองตัวจาก Hollister อ่ะ ก็คือจะเป็นกางเกงนี้เว้ย คือแบบมันมีเอวยี่สิบสามพอดีเด้ แล้วลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก่อน เออ สวยแล้วผ้าคือแบบผ้าดีมาก ผ้านุ่มมากๆเลยนะคะ เกงขายาว เป็นแบบขาตรงนะคะ แล้วก็ตัวนี้กะว่าเอามาใส่นอนทุกคน คือแบบ ยังไงก่อน ดูความนุ่มดิ คือแบบสุดๆ สุดๆ แล้วสีก็คือแบบ ดูดีคุณหนู คุณหนู เออ จัดไปลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใน vlog นี้นะคะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ ไม่รู้จะสนุกหรือเปล่านะ ก็จะพยายามทำนะคะ ก็ถ้าเกิดมีแบบอะไรแนะนำนะคะ อยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกตักได้นะคะ ตักก็จะพยายามทำให้นะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ